สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตั้ง Joomla ด้วย Softaculous นะครับ ก็ อย่างแรกล็อกอินเข้าไปที่ Direct Admin นะครับ ถ้าเป็น cPanel ก็อาจจะการเข้าคนละแบบกัน ครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ถ้าเป็น Direct Admin จะมีเขียนอยู่ตรงนี้ Softaculous Auto Install ตรง Advanced Feature เลื่อนลงมานะครับ หา Joomla ครับ สัญลักษณ์ Joomla แล้วก็จะเขียนว่า Joomla คลิก Install ตรงนี้ก็จะเป็นให้เลือกเวอร์ชันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นให้เลือกโปรโตคอล ตรงนี้ก็จะเป็นให้เลือกโดเมนในกรณีที่มีหลายโดเมนนะครับ ตรงนี้ก็จะถามว่าให้ติดตั้งไว้ใน directory ไหน ลบทิ้งครับ ก็คือไม่ติดตั้งไว้ที่ directory ไหน ก็คือติดตั้งไว้ที่โดเมนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูล ชื่อฐานข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเว็บไซต์ สามารถใช้ภาษาไทยได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคำนำหน้าตาราง ข้ามลงมาตรงนี้ก็จะเป็น admin user ใส่อะไรก็ได้ครับ ใส่เป็น admin นั่นแหละดีแล้ว จำง่าย แล้วก็ pass ตรงนี้ก็จะเป็น pass admin ตรงข้างล่างนี้จะมีเขียนอยู่นะครับว่า pass นี่มันเดาง่ายหรือยากแค่ไหน ก็ใส่ไป ตรงนี้ก็จะเป็น admin อีเมลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อแอดมิน ไม่ต้องใส่ก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นอีเมลที่จะให้ส่งรายละเอียดไปนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ install ครับ รอสักครู่นะครับ ตรงข้างล่างนี้จะมีเขียนอยู่ให้รอ 3-4 นาที นี่ครับ Joomla เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็เป็นแอดมิน พอกดเข้าไปก็ล็อกอินแอดมินนะครับ ก็จะแสดงค่าแดชบอร์ดขึ้นมา ก็อันนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ภาษาไทยยังไม่มีให้ ถ้าเป็นภาษาไทยต้องติดตั้งเองครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ